คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์ลงสนามทั้งหมดถึง สิบเอ็ด คู่ และ สอง คู่เช่นเคยหยิบยกมาวิเคราะห์ช่อง NBA สองสองสอง ครับ คู่แรกเหยี่ยวหนุ่มแอตแลนตาฮอคส์ครับเจอกับยูทาห์แจ๊สตอนตีห้า และหกโมงเช้าครับนิวยอร์กนิกส์ครับดวลกับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ สอง เกมนี้สรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับก็มา หนึ่ง แล้วก็เจ็บไป หนึ่ง ครับ โดยคู่แรกน่าเสียดายแบบสุดๆครับฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เจอกับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟแต้มสูงต่ำเปิดมาประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบห้า ครับ แล้วก็เลือกฝั่งในคู่นี้ผมไม่แนะนำครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับก็เล่นไม่แบบไม่เต็มที่ครับ เอาชนะไปได้แค่ ห้า แต้มเท่านั้น โดยจบด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยเก้า ครับ แต่แต้มรวมก็ไม่ถึง สองร้อยยี่สิบห้า ครับ จบแค่ สองร้อยยี่สิบสาม พลาดเป้าไปแค่เพลย์เดียวเท่านั้น ต้องกราบขออภัยสำหรับคู่แรกครับ แต่คู่ที่สองไม่มีปัญหาครับ ลุ้นสบายตั้งแต่ควอเตอร์แรกยันควอเตอร์สี่ครับ แอล เอ Clippers ครับ เป็นต่อทางด้าน Dallas Mavericks อยู่ประมาณ แปดถึงเก้า แต้มก่อนลงสนามครับ แล้วก็สุดท้ายเอาชนะไปได้แบบขาดลอยครับ ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสี่ เอาชนะไปได้ถึง สามสิบเอ็ด แต้มครับ เรียกได้ว่า Clipper ครับเล่นดีจริงๆครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่มีลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ ไปพูดถึงการวิเคราะห์ในคู่แรกกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากเจ้าบ้านแอตแลนตาฮอคส์ครับ วันนี้เปิดบ้านสเตทฟาร์มอารีนาดวลกับบรรเลงเพลงแจ๊สยูทาห์แจ๊ส โดยแอตแลนตาฮอคส์ครับนำโดยแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังไดสันแดเนียลซัคคารีริซาเชอร์ มูฮัมเหม็ดเก แล้วก็ออนเยกาโอคองวู ส่วนยูทาห์แจ๊สครับนำโดยทางด้านโคลินเซ็กตันไอเซียคอยเลอร์ไบรซ์ซาเชบัวครับเคเจมาตินส่วนเซนเตอร์เป็นคายฟิลิปโฟสกี้ในวันนี้ ห้า เกมหลังสุดของฮอกชนะได้แค่เกมเดียวครับ แต่ยูทาห์แจ๊สย่ำแย่กว่าครับ ห้า เกมหลังสุดแพ้รวด แจ๊สเองก็จบด้วยอันดับบ๊วยในซีซั่นนี้ค่อนข้างแน่แล้วครับ เล่นเพื่อจบซีซั่นเท่านั้นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับแอตแลนตาฮอคส์เองครับก็เป็นทีมที่มีฟอร์มค่อนข้างสวิงเหมือนกันครับ บางเกมก็เล่นดีครับ บางเกมก็ช็อตลงไปดื้อๆครับ แต่จากการดูตัวผู้เล่นล่าสุด line-up ที่ส่งมาวันนี้ครับ ก็ไม่น่าจะเน้นเกมรับกันทั้งคู่ครับ น่าจะเปิดหน้าแลกกันยับครับ สกอร์สูงกว่า สองร้อยสี่สิบ น่าจะข้ามฟากได้ในเกมนี้ครับ เป็นต่อที่คู่ที่ สอง การพบกันระหว่างทางด้านเจ้าบ้านครับ โดยในวันนี้นิวยอร์กนิกส์เปิดบ้านเมดิสันสแควร์การ์เด้นดวลกับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซัน โดยเจ้าบ้านครับนำโดยจาเลนบรันสัน มิเกลบิดเจส โจชฮาร์ต โอจีโนโนบี และคาร์ลแอนโทนีทาว ส่วนในรายของจาเลนบรันสันก็ต้องรอเช็คตอนเช้าครับว่าจะลงสนามหรือไม่ ห้า เกมหลังสุดนิวยอร์กนิกส์ชนะได้ สี่ เกมแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนฟินิกซ์ซันครับนำโดยทางด้านเดวินบุ๊กเกอร์กับรอยส์โอนิลครับเสริมด้วยโอโซอิโคดาโรครับไรอันดัน ส่วนพอยต์การ์ดเป็นดาวรุ่งอย่างโคลินกิเลสพีครับฟินิกซ์ซันแพ้มา ห้า เกมรวด ตอนนี้ก็คงจะหมดลุ้นการเล่นเพลย์ออฟเพลย์อินไปแล้วครับ ก็เล่นให้จบซีซั่นเท่านั้นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามคู่นี้ไปในแนวสกอร์สูงน่าจะชัวร์กว่าครับ สกอร์สูงเปิดมา สองร้อยยี่สิบแปด คิดว่าทั้งนิวยอร์กนิกส์และฟินิกซ์ซันครับ น่าจะผลิตสกอร์ได้รวมสกอร์นี้ครับ วันนี้ครับก็ขอเลือกยืนฝั่งสูงครับ เนื่องจากจาเลนบรันสันน่าจะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครับ เกมรุกนิวยอร์กนิกส์น่าจะดีขึ้นด้วย ทัศนะจารย์เจ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า ให้ไว้ สอง คู่ ในช่อง เอ็น บี เอ สองสองสอง คู่แรกแอตแลนตาฮอคส์ครับ เจอกับยูทาห์แจ๊สคงไม่มีปัญหากับคู่นี้ฮอคชนะแน่ แต่ไปสกอร์สูง สองร้อยสี่สิบ ชัวร์กว่า ส่วนนิวยอร์กนิกส์ครับเจอกับทางด้านพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซัน สองร้อยยี่สิบแปด ที่เปิดมาครับ คาดว่าน่าจะข้ามฟากได้เช่นกันครับ แต่วันนี้ยืนสกอร์สูงทั้งสองคู่ครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ